สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันศุกร์สะดวกก็ไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นรถที่ขนส่งหมอชิดค่ะ รอบที่เราขึ้นนะคะก็เวลาสองทุ่มค่ะ รถออกตรงเวลานะคะ ก่อนที่จะเดินทางนะคะ เราก็จะต้องมาจองตั๋วที่ขนส่งหมอชิดก่อนค่ะ เราจองตั๋วไว้ล่วงหน้าประมาณสองวันนะคะ ราคาค่าโดยสารนะคะที่เราจะไปวันนี้ก็คือเราลงที่สถานีสมอทอดค่ะ ในป้ายจะไม่มีนะคะ สมอทอดจะถึงก่อนนะคะ ก็สมอทอดอยู่ที่อำเภอบึงสามพันค่ะ ราคาตั๋วต่อคนก็อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาแวะที่บ้านไร่ของเราก่อนนะคะ บรรยากาศบ้านไร่ของเราวันนี้ก็ชุ่มชื่นค่ะ อากาศเย็นสบาย เนื่องจากว่าเมื่อคืนมีฝนตกนะคะ น้ำในลำคลองก็จะออกขุ่นๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศที่บ้านไร่ของเรานะคะ อากาศก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เพราะยังอยู่ในช่วงหน้าฝนอยู่ค่ะ เรานอนบ้านไร่หนึ่งคืนนะคะ ช่วงเย็นเราก็จะมีกิจกรรมเล่นกันนะคะ ก็จะมีเล่นตีแบดแล้วก็จะมีเตะฟุตบอลกันค่ะ ก็เป็นลูกๆหลานๆของญาติพี่น้องทั้งนั้นเลยนะคะ และแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นก็มาถึงนะคะ เราเดินทางไปที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก่อนเลยนะคะ บรรยากาศที่วัดก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ มีผู้คนไปเที่ยวมากมายค่ะ ส่วนตัวก็มาที่วัดนี้ประมาณสี่ครั้งแล้วนะคะ หลังจากเก็บภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องไปเติมพลังกันนะคะ และนี่ค่ะ เรื่องของเส้นนะคะ เป็นร้านที่ติดริมถนนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ วิวที่ร้านก็สวยมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็แวะได้เลยค่ะ อาหารก็อร่อยนะคะ และแล้วเราก็มาถึงที่จุดหมายปลายทางของเรานะคะ ภูทับเบิกค่ะ ภูทับเบิกนี้ก็มารอบที่สามแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่นอนบนภูทับเบิกค่ะ อยากมาสัมผัสอากาศเย็นภูทับเบิกบ้างค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือหมูกระทะค่ะ กินหมูกระทะท่ามกลางสายหมอกนะคะ อากาศหนาวเย็นค่ะ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณสิบกว่าองศานะคะ สิบแปดสิบเก้า องศาค่ะ ต้องเตรียมผ้าห่มขึ้นมาด้วยค่ะ อากาศหนาวเย็นมากนะคะ ตอนกลางคืนให้เตรียมเสื้อแขนยาวมานะคะ แล้วก็ผ้าห่มมาด้วยค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นก็มาถึงนะคะ ประมาณหกโมงถึงเจ็ดโมงค่ะ ยังมีหมอกอยู่เลยนะคะ ฟ้าเปิดประมาณแปดโมงกว่านะคะ แปดโมงถึงเก้าโมงนะคะ ก็จะเห็นวิวรอบๆสวยงามค่ะ เช้านี้นะคะเราก็ขึ้นไปดูที่หอวัดอุณหภูมินะคะ เวลาประมาณเก้าโมงค่ะ อากาศเช้านี้ประมาณ ยี่สิบสาม องศาค่ะ ไม่หนาวนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ เราก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เป็นที่ระลึกนะคะ หลังจากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วก็เตรียมตัวกลับกันได้เลยค่ะ ก็ขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ ถ้าใครที่เดินทางมาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะคะ อย่าใจร้อนค่ะ ค่อยๆขับขี่กันนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ อย่าประมาทนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หนาวนี้ถ้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็ฝากภูทับเบิกหรือเขาค้อ เป็นที่เที่ยวในดวงใจของใครหลายๆคนนะคะ เดินทางขับขี่ปลอดภัยค่ะ